สวัสดีค่ะ วันนี้ยายได้ผักชีลาวมาก็เลย นึกอยากจะกินแกงลาวค่ะ แกงลาวเห็ดเนาะเป็นเห็ดแช่แข็งที่เราหาเองเมื่อตอนหน้าร้อนค่ะ พอหน้าหนาวมาก็เลย อยากกินบ้าง ช่วงหน้าร้อนที่มีเห็ดเยอะๆก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่อันนี้ไปได้ผักชีมาก็เลย นึกอยากกินขึ้นมาค่ะ อีกอย่าง ยายได้ ใบยะนางผงมาค่ะ น้องคนหนึ่งเขาแบ่งให้มาเนาะ ก็เลยอยากจะลองดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง เคยเห็นที่เมืองไทยอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อติดมือมาด้วย เพราะเรายังไม่รู้จักเนาะ ปกติแล้วยายก็จะใช้แต่แบบนี้ค่ะ เป็นย่านางกระป๋องเป็นน้ำนะคะ แต่วันนี้เราจะลองใช้ตัวนี้ดูค่ะ ถ้าได้เรื่องยังไงคราวหน้าคราวหลังก็คงจะซื้อแต่แบบนี้มาใช้แหละค่ะ เพราะกระปุกหนึ่งก็น่าจะใช้ได้หลายครั้งอยู่เนาะ น้องเขาบอกว่าใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อ1หม้อ หม้อขนาดถ้วยหนึ่งนั่นแหละค่ะ หม้อขนาดที่เรา ทำกินเองถ้วยหนึ่งเนาะ ก็ได้ฟักทอง ฮอกไกโดมาค่ะ ฟักทองนี้เนื้อข้าวเหนียวดีฮอกไกโด ยายจะชอบอยู่2พันค่ะ คือพันนี้กับพันสีเขียว เนื้อเขาจะมันๆเหมือนฟักทองบ้านเราเลยค่ะ ส่วนผักชีลาวเรามีไม่เยอะแต่ยายจะใช้ ผักอีตูด้วยค่ะ อีตูแช่แข็ง อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้ามีอีตูแล้วเนาะ และนี่ก็คือเห็ดของยายค่ะ เห็ดที่ยายไปหามาจากป่าเนาะ แช่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ยายก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆสำหรับผัด อันนี้ทำถุงเล็กๆสำหรับ เอาทำซอสค่ะ ซอสเราไม่ใช้เยอะเราก็จะทำถุงเล็กๆขนาดนี้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ยายก็เอาไว้ทำแกงลาวค่ะ วันนี้ยายจะใช้1ถุงค่ะ ถุงนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลเนาะ เอาไปเลยค่ะถุงนี้ เดี๋ยวมาดูเห็ดก่อนค่ะว่ามีเห็ดอะไรบ้างเนาะ ยายก็แช่รวมๆกันได้เห็ดไหนมาก็แช่รวมไปอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ได้แยกว่าเห็ดไหน ต่างหากอะไรยิ่งรวมเยอะยิ่งอร่อยค่ะ จะดูออกไหมว่ามีเห็ดอะไรบ้าง อันนี้ไม่น่าจะมีหลายหลายอย่างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเห็ดไข่มุก นะคะ สีเนี้ยค่ะ เห็ดไข่มุก แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งเลือดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดแครอทค่ะ หรือว่าเห็ดปูนเนาะ ตัวนี้ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่เห็ดปูนค่ะ ดูเหมือนจะมีแค่3เห็ดแค่นี้ค่ะ เห็ดอื่นไม่น่าจะมีผสมมาด้วยเนาะมีแค่นี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปต้มเลยค่ะ ยายจะต้มทั้งแข็งๆแบบนี้เลยค่ะใส่น้ำหน่อยเดียวเนาะ คือเห็ดเราก็ล้างมาดีแล้วค่ะแค่นี้แหละค่ะใส่น้ำแค่นี้เดี๋ยวเขาจะฟูเต็มหม้อ เห็ดนี้ยายจะต้มต่างหากก่อนค่ะสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ เทน้ำทิ้งแล้วค่อยใส่ยะนางลงไปค่ะ เห็ดผึ้งเลือดสีเขาดูน่ากลัวสักหน่อยแต่ความอร่อยของเขาก็พอๆกับความน่ากลัวเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงอันนี้เราจะต้มไปก่อนค่ะ ตะไคร้ปลูกเองช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ค่ะ อนาถาสักหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีกินเนาะค่ะ คือเราได้กินสดๆอันนี้ยายจะใส่ทั้งใบด้วยค่ะ ต้นเขาตรงนี้ค่ะระหว่างตรงนี้เราก็จะหั่นแล้วก็ตำใส่ไปด้วย ส่วนใบเราก็จะใส่ต้มไปด้วยค่ะหอมๆเนาะ ตอนท้ายเราก็ค่อยตักทิ้งค่ะ ก็นี่ค่ะที่เราจะใช้เนาะประมาณนี้ หน้าหนาวยายจะชอบเอาใบมาทำเป็นชาตะไคร้ค่ะ ใส่ในภาชนะแล้วเราก็ต้มน้ำร้อนเทใส่ดื่มอย่างนั้นแหละค่ะดีกว่าดื่มน้ำเปล่าเฉยๆเนาะเรายังได้กลิ่นตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ3ต้น มาเตรียมผักก่อนจ้า ผักชีลาวเหลืองๆแล้วก็มีค่ะแต่ไม่ทิ้งค่ะเอาหมดเลยเขาเหลืองก็จริงแต่เขายังไม่เน่าค่ะนี่เหลืองแค่นี้เนาะเอาได้อยู่ค่ะ ตราบใดที่เขายังไม่เน่าเราเอาหมดเลย ล้างแล้วค่ะ คนอยู่ต่างแดนกินอดกินอยากแบบนี้แหละค่ะ สุกี้นี่ใส่ครึ่งลูกก็พอค่ะ สุกี้นี่บางคนเรียกบวบฝรั่ง แต่ยายว่ามันเหมือนฟักทองมากกว่าค่ะเพราะดอกกับใบเขาก็เหมือนฟักทองอ่ะ ชิ้นขนาดนี้ค่ะ วันนี้จะไม่ใส่หน่อไม้ค่ะ จะแกงเห็ดกับผักอย่างเดียวเนาะ ไม่รู้แกงลาวคนอื่นเขาทำยังไงบ้าง แต่ของยายนี่ก็คือมีแค่นี้แหละค่ะ ที่ทำมานะ ก็จะมีใส่มั่ง ใส่หน่อไม้มั่ง ไม่ใส่มั่ง คนเขมรแกงลาวค่ะ เขมรเด้อค่ะยาย ฟักทองใส่หน่อยเดียวค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะเยอะไปเนาะ อันนี้จะใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ เราล้างดีแล้ว ฟักทองนี่ตอนผ่าเสียงเขาชั่วชั่วเหมือนจะไม่เหนียวนะคะ แต่เหนียวอยู่ค่ะ พันธุ์นี้ฮอกไกโดเนาะ ฮอกไกโด ชอบพันธุ์นี้ค่ะ อร่อยดี ทำชิ้นขนาดนี้ค่ะ กินแต่ผัก ไม่มีโปรตีนเลยมื้อนี้ ขาดสารอาหาร พุงโรก้นป่อง <laughs> หอมชะลอตนี่ยายชอบใช้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่แพงเหมือนหอมไทยเนาะ อีกอย่างเราหาซื้อยากค่ะ หอมไทย แล้วหอมชะลอตนี่เขารสชาติเดียวกันเลย แล้วเขาก็ถูกกว่าเยอะเลยค่ะ ก็เลยแทนกันได้ หั่นตะไคร้ก่อนค่ะ แค่นี้พอค่ะ แค่ให้เขามีกลิ่นเนาะ มีกลิ่นมีรสชาติสักหน่อยก็พอแล้วจ้า ส่วนใบนี่เราก็จะหั่นเป็นท่อนอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ลงต้มไปด้วย ตอนกินเราก็ตักออกก็แค่นั้นแหละค่ะ หอมเลยค่ะ แค่นี้เยอะแยะ หอมหอม สามอย่างนี้เราจะเอาไปตำค่ะ ตะไคร้ พริกแห้งแล้วก็หอมค่ะ พริกกำแค่นี้ก็พอแล้วจ้า ช่วงนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วค่ะ เฒ่าแล้ว นำไปตำเลยจ้า ตอนตำเดี๋ยวยายจะใส่เกลือไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาจะเกลือจะช่วยทำให้เขาแหลกเร็วค่ะ ไม่เสียเวลาเราเนาะ ตำสองอย่างนี้ก็เกลือไปก่อนค่ะ แล้วใส่หอมทีหลังค่ะ ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องแหลกมากก็ได้เนาะ ฟันเรายังมีเคี้ยวอยู่ค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ยายก็จะปั่นผงย่านางกับน้ำไปก่อนค่ะ น้องเขาบอกว่า1ช้อนเนาะ เราก็1ช้อน เดี๋ยวยายจะใส่น้ำครึ่งลิตรค่ะ ใส่น้ำครึ่งลิตรปั่นไปเลย กลิ่นเขาหอมเหมือนสมุนไพรค่ะ เหมือนอะไร เหมือนสะระแหน่ค่ะ เวลาเราตากใบสะระแหน่เอาไว้ทำชาทำอะไรอย่างนี้เนาะ สะระแหน่หญ้าเอ็นยืดอะไรอย่างนั้นนะคะ กลิ่นคล้ายกันเลยค่ะ ก็เทน้ำไปเลยครึ่งลิตรค่ะ ปั่นเลยค่ะ หน้าตาเขาก็เหมือนน้ำย่านางนะคะ แต่จะเข้มข้นแค่ไหนนี่คือยังไม่รู้เนาะตอนนี้ เดี๋ยวปั่นอีกสักหน่อย ดำดีอยู่ค่ะ ผงย่านางนี้กลิ่นเหมือนสมุนไพร2ชนิดนี้มากค่ะ ที่ยายตากแห้งเอาไว้ทำชาเนาะ อันนี้เป็นใบสะระแหน่ค่ะ ใบมิ้นท์ใบสะระแหน่ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดค่ะ ที่ตากเอาไว้ทำชาเนาะ เขาก็จะตากทั้งรากทั้งใบทั้งดอกเลยค่ะ กลิ่นสมุนไพรแห้งพวกนี้กลิ่นเขาจะมีกลิ่นคล้ายกันเลยค่ะ กับอาจจะมีหญ้าอีกหลายๆอย่างที่ถ้าเราเอามาตากแล้วเขาก็คงจะมีกลิ่นนี้เนาะ กลิ่นย่านางนี้ก็เหมือนกันมากค่ะ ก็ขอบคุณน้องที่เอามาฝากยายด้วยนะคะ น้องรินจากอุตรดิตถ์ค่ะ เห็ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มไปหลายนาทีแล้ว แค่นี้พอค่ะ เห็ดผึ้งเลือดพอต้มแล้วสีเขาก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ ไม่ดำแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเทน้ำทิ้งค่ะ เทใส่ตะแกรงเลยค่ะ เดี๋ยวล้างน้ำอีกสักหน่อยค่ะ ล้างสักหน่อยเขาจะได้ไม่มีเมือกเยอะเนาะ แค่นี้ค่ะ กินคนเดียวก็เยอะแยะแล้วเนาะ ใส่น้ำยะนางไปเลยค่ะ โอ้ยน้ำเยอะอยู่เด้อนี่ เป็นครั้งแรกกับการใช้ผงยะนางค่ะ เดี๋ยวจะดูว่า1ช้อนต่อกับน้ำครึ่งลิตรเนี่ยเขาจะเยอะไปหรือน้อยไปค่ะ แต่ดูข้นมากเลยค่ะ ลุ้นลุ้นค่ะลุ้น ใส่ใบตะไคร้ลงไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ เครื่องแกงค่ะ ปกติแกงลาวยายไม่ชอบน้ำเยอะเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเยอะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยเราใส่ฟักทองใส่ซุกี้นี่ไปเดี๋ยวเขาก็คงจะพอดีแหละค่ะ ใส่ฟักทองได้เลยจ้า เดี๋ยวอีกสัก2 นาทีค่อยใส่ซุกี้นีค่ะ ใส่ผักชีลาวใส่ ซุกี้นีลงไปเลยค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เติมน้ำล้างครกไปอีกหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกค่ะ กินมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยสุดค่ะ นี่ ช้อน2 ช้อนมั้งเนี่ยเมื่อกี้ ที่จริงใส่น้ำปลาร้าแล้วเราไม่ต้องใส่ผงนัวก็ได้ค่ะ แต่จะชิมดูก่อนค่ะ ชิมดูก่อนเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผักอีตูแช่แข็งค่ะ หอมมาก คือถึงเขาจะแช่แข็งแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีกินเนาะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใส่ทั้งแข็งๆนี้ไปเลยค่ะ โยนไปเลย แข็งๆอย่างนี้แหละ เพราะถ้าปล่อยให้เขาละลายก่อน เดี๋ยวเขาจะเละเนาะ เดี๋ยวพอเรา กลับไปกลับมาเดี๋ยวเขาก็จะ ละลายเองค่ะเนี่ยละลายแล้ว นิ่มละ หอมอีตูหอมอีตูจังเลยค่ะ อีตูปลูกเองค่ะก็เลยไม่งามเนาะใบเขาก็จะอ่อนเยาะแอะแยะอยู่อย่างนี้ค่ะ ปิดไฟได้แล้ว หอมหอมหอมอีตูหอมตะไคร้ บางคนมีชะอมเขาก็ใส่ชะอมด้วยเนาะ แต่ยายอยู่ที่นี่กินชะอมไม่ได้ค่ะ กลิ่นหึงไป3 บ้าน8 บ้านนู่น ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราไปกินที่ไทยก็พอ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะชิมบัดนี้ชิม ยังจืดสักหน่อยค่ะเดี๋ยวใส่เกลือ น้ำยานางเข้มข้นมากเลยค่ะ พอดีเลยสำหรับไอ้1 ช้อนโต๊ะพูนๆเนาะเมื่อกี้ กับน้ำครึ่งลิตรค่ะ พอดีมากเลยไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ที่เขาข้นอาจจะข้นจากเครื่องแกงเราด้วยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะจะประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ลืมให้ดูตอนเท ว่าเขาข้นระดับไหน กำลังดีค่ะ แซ่บๆ ค่ะแกงลาวเห็ดแช่แข็งของเราก็เสร็จแล้วค่ะกับผงย่านางเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ